สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง New Eat Food นะคะคลิปนี้นะคะก็จะมารีวิวเครื่องตีไข่หรือเครื่อง ผสมแป้งนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เรามาดูกันที่เครื่องแรกนะคะ เครื่องนี้เป็นเครื่องที่เราซื้อมา แรกๆเลยที่เราเริ่มทำการทำคลิปนะคะ เราก็จะใช้เครื่องนี้ในการ ตีไข่ค่ะ ตัวเครื่องนี้นะคะ ราคาที่เราซื้อมาตอนนั้นประมาณ100กว่าบาท เราจำไม่ได้แล้ว ซื้อมาใน Shopee นะคะ ราคา100กว่าบาท น้ำหนักเบาค่ะ ใช้งานก็ถือว่าโอเคค่ะ แต่ว่า เราใช้งานเขาก็จะไม่คงทนเท่าไหร่นะคะ ตามราคาเลยค่ะ อายุการใช้งานที่เราใช้ไปค่ะ ประมาณ 3-4 เดือนนะคะ น้องเขาก็จะลาจากโลกไปแล้ว มีทั้งหมด 7 speed แบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้ค่ะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ตัวแรกที่เราซื้อมาค่ะ จับถนัดมือดีมากค่ะ แต่ว่าน้ำหนักก็เบามากด้วยค่ะ มาดูตัวที่2ที่เราซื้อมานะคะ ตัวที่2ตัวนี้ซื้อมาจากโรบินสันค่ะ ตัวนี้จะซื้อมาในราคา 990 บาท แต่ว่าซื้อมาโปร1แถม1ค่ะ น้ำหนักก็จะเบาหนักกว่าตัวเมื่อกี้นะคะ เนี่ยค่ะจากหนักมือกว่าตัวเมื่อกี้นะคะ ตัวนี้นะคะก็ถือว่าใช้งานดีมากค่ะ อายุการใช้งานก็ประมาณปีกว่าๆค่ะ แต่ว่ายอมรับเลยว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยใช้งานดีมาก แต่ว่าที่น้องเขาเสียก็เพราะว่าเราเอาไปนวดแป้งขนมปังอะค่ะ เพราะว่าเครื่องตีแบบนี้ไม่แนะนำให้ไปนวดแป้งขนมปัง เพราะว่าเครื่องเขาจะเสียง่าย เพราะว่านวดแป้งขนมปังมันต้องใช้แรงเยอะ ในการนวดนะคะแต่ มันก็เลยทำให้น้องเขาจากไป แล้วค่ะ เรามาดูเครื่องล่าสุดที่เราใช้นะคะ ตัวนี้ก็ซื้อจาก Shopee ประมาณ 200 ถึง 300 กว่าบาทค่ะ ตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานดีเหมือนกับตัวที่2นะคะ ตัวนี้ที่เราใช้ปัจจุบันคือใช้งานดีมากค่ะ ก็คือใช้ไปเรื่อยแต่ว่าตัวนี้ เราไม่ได้ใช้นวดแป้งเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเรา ซื้อเครื่องนวดน้องหมีมาแล้วนะคะ เขาก็เลยยังไม่เสียเท่าตัวนั้นนะคะ ก็คือตัวนั้นน้องเขาเสียไปแล้ว แต่ตัวนี้ยังใช้งานได้ปกติ เพราะเราไม่ค่อยใช้นวดแป้งขนมปังค่ะ ถ้าเราใช้นวดแป้งขนมปังนะคะ เขาก็จะไปเร็วเหมือนกับตัวที่2เหมือนกันค่ะ เราก็เลยถนอมเขาสักเล็กน้อยค่ะ ก็คือ ใช้ตีไข่เฉยๆ ตีไข่ตีเค้กได้หมดเลยค่ะ นี่นะคะก็เป็นเครื่องตีแป้งตีผสมไข่ที่เรามีทั้งหมด3ชิ้นแบบนี้ค่ะ เราก็ตัวนี้นะคะจะน้ำหนักหนักกว่าเพื่อนค่ะสำหรับตัวนี้ตัวขาวๆเนี่ยก็จะเบากว่าตัวสีดำเล็กน้อยค่ะ ดูขนาดกันนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าแนะนำ ที่เครื่องตีนะคะ เราก็จะแนะนำ2ยี่ห้อนี้เลยค่ะ2ยี่ห้อนี้ใช้ดีทั้ง2อันเลยนะคะ ที่แนะนำว่าสำหรับใครที่ต้องการจะหาเครื่องตีมือถือแบบนี้แนะนำ2ยี่ห้อนี้ค่ะ ถือว่าใช้งานดีมากเลยค่ะ นี่นะคะ และนี่นะคะก็เป็นการรีวิวเครื่องตีของเราค่ะที่ใช้มาทั้งหมด 3 ยี่ห้อค่ะ 3 แบบเลยค่ะ เอาตามแต่ที่สะดวกนะคะ ไม่จำเป็นต้องยี่ห้อเหมือนของเรานะคะ เราว่าทุกยี่ห้อใช้ดีหมดเลยค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้งานเขาแบบไหนค่ะ แต่ว่า 2 ตัวแรกนะคะน้องเขาเสียไปแล้วนะคะ เราก็จะใช้เครื่องปัจจุบันก็คือเครื่อง สีขาวตัวหลังนะคะ ที่แบบใช้งานได้อยู่ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นการจบการรีวิวเครื่องตีของเราค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ